ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถไฟชั้น 1นะคะกำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่ค่ะเราอยู่ตู้สุดท้ายเลยขบวนที่ 13 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องเราเป็นยังไง เป็นห้องส่วนตัวเลยค่ะมาค่ะ นี่นะ เข้ามานะ อันดับแรกเลย security ดีมากค่ะ เป็นประตูอัตโนมัติแค่แตะเท่านั้นประตูก็เปิดออก เดินไกลนิดนึงนะคะ เนื่องจากตู้เราเป็นตู้สุดท้าย มาดูห้องกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องส่วนตัวนะคะของเราเลยนะคะ ก็จะมีทั้งเตียงบนนี่ แล้วก็เตียงล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็มีหมอนให้ด้วยนี่ที่เก็บหมอนข้างบน ที่สำคัญชอบมากเลยอ่ะ นี่มีอ่างล้างมือ ล้างหน้าล้างตาตอนเช้านะคะ เป็นแบบล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างงี้เลย เนาะ นี่ และอันนี้คือ คำถาม หนึ่งในคำถามโลกแตกว่าประตูบานนี้มันคืออะไรนะคะ ประตูวาร์ปโดเรมอนหรือเปล่านะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็น connecting room ถ้ามากัน4คนเนี่ย ห้องนี้ก็จะเปิดออกก็จะเป็นห้องกว้างขึ้นนะคะ ส่วน security ในห้อง นี่ security ในห้อง นี่มี อันนี้เป็นห้องส่วนตัวนะ ก็มีแบบอันนี้ปิดล็อกได้เลย ก็ข้างนอกก็เข้ามาไม่ได้ ข้างในก็เปิดออกไม่ได้เช่นกัน
เปิดได้สิครับ
เปิดต้องเปิดล็อกก่อน เปิดล็อกก่อนถึงจะเปิดได้ นี่ นะ แล้วก็อันนี้นี่ เป็นจอทีวีเหมือนในเครื่องบินค่ะเนาะมีทั้งเตียงล่างแล้วก็เตียงบนเลยข้างบนก็มี นี่เตียงข้างบนนี่ข้างบนก็มี เตียงบนก็มี นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเตียงบนจะต้องเป็นเตียงของพี่จู ต่อไปคืนนี้เนาะแล้วที่สำคัญคือ นี่ เลือก channel ได้ด้วย volume เปิดปิดเสียงเนาะมี power นี่ชาร์จ power bank ได้ด้วย นะไฮโซ ที่คณะเรานะคะ เราปูเตียงให้แล้วนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่2 นาทีเท่านั้นนะคะ เตียงบนและเตียงล่าง ผ้าเช็ดตัวค่ะ การรถไฟถ้าอาบน้ำวันนี้นะคะ ชั้น 1นะ มีผ้าเช็ดตัวให้บริการด้วย แต่ที่สำคัญนะคะ ซักโดยชินไฉหัวค่ะ สะอาด หอม แน่นอนค่ะ มั่นใจ
เดี๋ยวไปอาบน้ำกันเอ้ยไม่ใช่ดิแยกกันคนละ
ไปอาบน้ำกัน
<laughs> อาบทีละคน
อาบทีละคนค่ะ
อาบทีละคนค่ะอาบทีละคนค่ะ
คิดอะไรอยู่
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน
โอเคค่ะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ 7:10นะคะ ใน ที่การรถไฟบอกไว้บอกว่าเราถึง7โมงประมาณ 7:13 หรือ 7:15 นะคะ ในบอร์ดบอกว่า 7:20 โอเค
จะถึงแล้วครับ
ก็คือเดี๋ยวอีก 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
หลับสบายไหมเมื่อคืน
สบายมา
เตียงนอนสบายมากครับเตียงกว้างมาก
ก เตียงนอน นุ่มเนาะ แล้วก็กว้างดีค่ะ นอนสบายค่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
เชียงใหม่แล้ว สถานีเชียงใหม่ค่ะ 7:20 เป๊ะเลย นะคะ
โอเคนี่ครับที่เรามากันเมื่อวาน
นี่ค่ะ
ป้าเดี๋ยวเดินไปต่อ
ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป รถเช่าเนาะ
เช่ารถไว้นะครับ
เช่ารถไว้ค่ะ
เดี๋ยวรอข้างนอกนะเขาโทรมาแล้วนะครับก็น้องเขาก็ตรงเวลามากนะครับ นี่ขบวนที่เรามาเนาะ เลย